มาก็ส่วนหนึ่งก็คือเห็นว่ามีคนรักพี่เขาเยอะจริงๆวันนี้ส่วนคนที่รักพี่นัทก็คงเสียใจอะครับกับวันนี้แล้วก็ ก็คงทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้พี่เขาจากไปอย่างสงบ
เราได้บอกอะไรกับพี่เขาไหมคะตอนที่แบบไปช่วยยกร่างเขาขึ้นมา
จริงๆตลอดที่อยู่ในงานเนาะไอซ์ก็จะพูดแค่ว่าขอให้พี่ไปดีนะพี่ขอให้พี่ไปในทางที่พี่อยากจะไปขอให้พี่ไปสู่สุคติขอให้พี่ไปสงบขอให้ เรามีโอกาสได้เจอกันอีกสักวันหนึ่งครับ
ตั้งแต่พี่เขาไม่อยู่จนถึงวันนี้เราแบบมีฝันมีอะไรบ้างไหม
คือตัวผมเองอะคงแบบไม่ได้ฝันถึงไม่ได้จะบอกว่าถ้าความเชื่อเนาะพี่เขามาหาหรือเปล่าอันนี้พูดตรงๆว่าพี่เขาก็คงไม่ได้มาหาด้วย ไอซ์จะบอกเลยว่าคือช่วงที่เกิดเรื่องพี่นัทเนี่ยไอซ์นอนเช้าเกือบทุกวันเพราะนอนเช้าทุกวันเพราะว่า
อืม
นอกจากทำงานทำรายการทั้งรายการของทีวีรายการออนไลน์ครับก็ ยังมีงานของพี่เขาขึ้นมาด้วยมีเดินทางไปเชียงรายไปดูเรื่องไปสอบปากคำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลานอนเนี่ยน้อยบางวันอะ2-3ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็พี่เขาก็ยังไม่ได้มาแต่ถ้าถามคนใกล้ชิดหลายๆคนก็อาจจะมีแบบ ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างในส่วนของผลคดีที่มันสรุปออกมาแล้วว่าเป็นการที่เหมือนทางพี่นัทเอง
ในส่วน ที่นะครับ
ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้เราอยากบอกยังไงหรือเราได้มีการพูดคุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไงบ้างไหม
จริงๆได้คุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์พยานทุกคนก็คุยกันตลอดนะครับแล้วก็คุยถามเรื่องราวทั้งหมดแหละ ถามจนกระทั่งตั้งแต่คดีมันยังไม่ได้จบอะครับก็ทุกอย่างมันก็เคยถ้าเกิดว่าใครสนิทกับไอซ์ไอซ์ก็จะบอกไปว่าเออหลายๆอย่างมันก็อาจจะบ่งชี้ไปในทางทิศทางนี้แต่ว่าสุดท้ายไอซ์ก็ไม่การันตีไม่ได้ฟันธงว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนจนกระทั่งกว่าเจ้าหน้าที่จะพิสูจน์ทุกอย่างแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนี่ต้องขอบคุณด้วยตั้งแต่ภาค1ใช่ไหมครับนนทบุรีบางกรวย
อืม
ตำรวจทุกภาคส่วนเห็นบอกว่า ขนกันมาหมดเลยพิสูจน์หลักฐานด้วยก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่แบบเอามาพิสูจน์เรื่องนี้เพื่อให้มันกระจ่าง ว่าสุดท้ายแล้วคืออะไรกันแน่จนกระทั่งหลักฐานมันชี้ชัดแบบนั้น
อืม
ก็เคารพการตัดสินใจของพี่เขาครับ
อย่างส่วนตัวช่วงที่เราทำรายการมาที่มีการตามหาความจริงอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะมันมีเสียงมาทั้งสองด้านทั้งแง่ที่แบบว่าเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่นำเรื่องราวของพี่เขาออกมาเผยแพร่อันนี้ส่วนตัวไอซ์อยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามบ้าง
เราอยู่ในวงการข่าวอะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับสื่อไหนกับใครไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหรือไม่คนนอกวงการเรื่องนี้ผมว่าเป็นข่าวอยู่แล้วแต่เราจะทำข่าวออกมาในรูปแบบไหนที่จะให้เกียรติพี่นัทได้มากที่สุด
อืม อืม
ให้เกียรติครอบครัวได้มากที่สุด ผมว่าทุกคนรู้สไตล์การทำงาน อยู่แล้วว่าปกติอย่างไอซ์เองพุฒเองทำงานสไตล์ประมาณไหนหรือแม้กระทั่งสื่อหลายๆสื่อทำงานสไตล์ประมาณไหนพอวันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแบบเนี้ย
อืม
เราต้องบอกว่าเราก็เคารพเกียรติของคนตายมากๆแล้วก็ ให้ ให้ความเป็นธรรมกับพี่นัท
อืม
เพื่อมันมีเสียงที่อาจจะพูดไปต่างๆนานาในทิศทางที่อาจจะผมต้องบอกว่ามันมีทิศทางที่ไม่ดี
อืม
เมื่อมันมีทิศทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นพี่นัทพูดอะไรไม่ได้ ไอซ์ พี่พุทธทีมงานคนที่รักพี่นัทถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้ได้ในส่วนหนึ่งที่จะตอบได้เท่าที่ตอบ เมื่อพี่นัทเขาตอบอะไรไม่ได้แล้วเพื่อให้การจากไปพี่นัท สงบที่สุดครับ
อืม
แล้วเราเสียใจไหม
เรายืนยันว่าที่ผ่านมาก่อนที่เราจะทำเรื่องราวต่างๆได้มีการคุยกับทางครอบครัวขออนุญาตอะไรเป็นที่เรียบร้อย
ขออนุญาตหมดครับก็คุยตั้งแต่วันแรกจริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกเนาะ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปวันแรกที่มีข่าวว่าพี่นัทเนี่ยเริ่มจากไป
อืม
ไม่ใช่คนที่ใกล้ตัวที่สุดในการเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
อาใช่
ณเวลานั้นไอซ์เองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่นัทเป็นอะไรไอซ์ได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุคนที่ไปเจอร่างได้คุยกับกู้ภัยได้คุยกับพี่สื่อที่เขาเข้าไปก่อน
อืม อืม
ได้คุยกับกู้ภัยที่เข้าไปก่อน จนกระทั่งทุกอย่างมันก็แน่นอนนะครับทุกคนก็ต้องเช็คข่าวเนาะก็จะกลับมาหาที่คนใกล้ตัวที่สุดนั่นแหละ
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยเกิดจากการที่ว่าเราก็ confirm ว่าพี่นัทจากไปจริงๆ
อืม
ส่วนจากไปด้วยอะไรจะอะไรก็ตามเดี๋ยวก็ต้องรอไปตามกระบวนการแต่วันนี้ผม confirm ได้แค่ว่าพี่นัทจากไปแต่สังเกตว่าทีมที่อยู่ใกล้พี่นัทที่สุดจะไม่ได้เป็นทีมแรกในการที่จะบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดจากความสงสัยครับบางข้อสงสัยที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่เราต้องชี้แจงเราก็จะชี้แจง
อืม
บางข้อสงสัยที่เราคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องชี้แจงเราก็ไม่ได้ไปพูดถึงมัน
อืม
ถ้าอะไรมันหนักแล้วมันเป็นผลกระทบ จำเป็นกับพี่นัทมากที่สุดไอ้ว่าสิ่งนั้นเราก็จะตอบ
อืมแต่คือเรายืนยันว่าเราได้มีการคุยกับครอบครัวเรียบร้อย
ครับ คุยตลอดครับเพราะว่าตั้งแต่วันแรกคุยกับครอบครัววันแรกพอไปเจอเนี่ยสิ่งแรกที่บอกเลยว่าใครประสานครอบครัวพี่นัทได้ฝากคนนั้นประสานหน่อยก็มีเพื่อนที่บอกว่าประสานกับครอบครัวพี่นัทที่เชียงรายได้ก็บอก สิ่งแรกที่ไอ้พูดเลยว่าไอ้รับโทรศัพท์เมื่อไอ้รู้ว่าพี่นัทจากไปไอ้คุยกับคนปลายสายว่า คนตรงนั้นน่ะมีใครที่ติดต่อครอบครัวพี่นัทได้ไหม
อืม
ถ้าติดต่อได้ฝากแจ้งครอบครัวก่อนเลยว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะ
อืม
ไอ้รู้ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะขึ้นหน้าโซเชียล
อืม
อยากให้ครอบครัวได้รู้จัก ไม่ว่าจากใครก็ตามที่ไม่ใช่โซเชียลที่เขาโทรไปบอกก่อนเนี่ยครับมันจะน่าจะ กระทบจิตใจเขาน้อยที่สุด
อืมแล้วอย่างวันนี้ที่เราได้มาเจอบิ๊กเราได้มีการพูดคุยหรือเคลียร์ใจอะไรกันไหมคะพี่ไอบ้าง
คือเราไม่ได้ไอซ์เองไม่ได้ติดใจอะไรกับทางบิ๊กแล้วก็พยานทั้งทุกคนนะครับ
อืม
ไม่ได้มาเคลียร์อะไรครับก็มีแต่ให้กำลังใจแหละก็บอกว่าให้น้องเดินหน้าสู้ต่อไปวันนี้ ในเรื่องของอะไรก็ตามที่น้องอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ครับก็ให้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนาะมันเป็นบทพิสูจน์ไปแล้วพอเวลามันผ่านไปกระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นน้องก็ได้พิสูจน์แล้วแหละว่ามันไม่ได้เกิดการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นส่วน
อืม
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลอะไรที่ได้รับมาอันนี้ผมว่าก็แล้วแต่มัน
ความคิดเห็น
ไม่มีอะไรที่ 100% ย่อมมีคนคิดต่างอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายเราเสียใจไหมคะในฐานะที่เราสนิทกันเราทำเพื่อพี่ของเราแต่สุดท้ายโดนหาว่าหวังเรตติ้ง
อืม ไม่ถ้าเสียใจไหมที่คนวิจารณ์นะครับผมไม่ได้เสียใจที่คนวิจารณ์หรือเปล่าแต่ว่าขอบคุณคนที่ติดตามขอบคุณคนที่ คอยดูผมว่าทุกคนที่วิจารณ์ก็คงเป็นคนที่หวังดีเพราะอยากจะรู้ว่าความจริงคืออะไร วันนี้คำวิจารณ์เหล่านั้นเราก็ทำให้เต็มความสามารถแหละครับว่าเราจะได้คำตอบออกมาเป็นยังไงเมื่อวันนี้กระบวนการมันออกมาแล้วผมว่าทุกอย่างมันสิ้นสุด มันบทสรุปมันจบไปแล้วว่าวันนี้พี่นัทเลือกแล้ว ดังนั้นไอก็ถือว่าเราทำดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ไม่ให้คนไปคิดอื่นๆว่า ไปกล่าวหาใครว่าทำร้ายไหม ไป
เข้าใจผิด
ตีความต่างๆนานาสุดท้ายคือวันนี้มันตอบได้ว่าพี่นัทเลือกเองครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ มีอะไรจะบอกแบบเป็นครั้งสุดท้ายไหมที่แบบมี
แป๊บนึงนะ
บอกพี่นัทเหรอครับ
ใช่
ก็ ทุกคนทำเพื่อพี่วันนี้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันที่เหลือไว้ก็ฝากเอาไว้เป็นผลงานความทรงจำภาพที่น่ารักของพี่นัทก็
จดจำสิ่งดีๆของพี่เขา
ไปย้อนดูของพี่เขาได้นะครับพี่เขาก็สร้างสิ่งดีๆไว้กับสังคมมากมายไม่ว่าจะเป็นคดีความข่าวต่างๆที่พี่เขาได้ไปทำมาผมว่าใครที่ได้รับการช่วยเหลือหรือเคยคุยกับพี่นัทจะรู้ว่าพี่นัทเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับก็ขอให้พี่นัทไปสู่ภพภูมิที่ดี
โอเคครับขอบคุณคร
ครับ
ค่ะ
ับพี่ให้
ครับ
นะคะ
แป๊บนึงนะขอถ่ายรูปที่นึงนะกล้องนี้นะไอ้
เดี๋ ยวขอ insert นิดนึงค่ะ
อินเสิร์ตนะคะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แค่กล้องนี้นะ โอเคครับ
พี่ไอ้หันนั้นทางนี้หน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
พี่ไอ้กล้องนี้ทีนะ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไปค่ะ
พี่ไอ้ทางนี้ค่ะหนึ่งสอง พี่ไอ้อีกทีค่ะ
กล้องกลางนะคะ
พี่ไอ้อีกทีค่ะอีกทีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
พี่หลบค่ะหลบค่ะ
ขอ